ประธานกรรมการสถานศึกษา ท่านดร.จอมพลนะคะ จะรู้จักหมดไหมเนี่ย <laughs> ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกุศล แล้วก็น้องๆของ GTO นะคะ เจ้าของ GTO แล้วก็คุณกัญญาเจริญวัย ดร.กิ๊ก หน้าใสกิ๊กเลยนะคะ เพราะว่ายังเด็กอยู่ แล้วก็ท่านสน.ครูเพิ่งรู้ว่าท่านสน.มาแอบดูอยู่ด้วย นะคะ ครูบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาเนี่ย ต้องให้ชีวิตเขาออกไป เพื่อให้ชีวิตเขาเนี่ยไปอยู่ในสังคมและไปทำกินได้ นี่คือการศึกษาที่แท้จริง เพราะฉะนั้นครูก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนกุศลที่มาช่วย โดยมีคุณมานพเนี่ยเป็นผู้นำและเป็นผู้ให้ ครูจะเป็นผู้สนับสนุน และก็ผู้อำนวยการก็เป็นผู้ทำนะคะ อันเด็กๆยืดตัวให้ตรงลูก ทุกคนจงภูมิใจว่าที่เราเกิดมาเป็นอย่างนี้เราโชคดีที่สุด เพราะเราจะมีประสบการณ์เยอะมาก นะ เราจะมีประสบการณ์เยอะมาก เราจะสัมผัสความจน เราจะสัมผัสความกำพร้า เราจะสัมผัสในสิ่งที่ไม่มี สิ่งเหล่านี้คือแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้เรานั้นไปสู่จุดมุ่งหมาย ซึ่งท่านบอกไว้ว่าเป้าหมายนั้นต้องมี 100% ครูนั้นท่องไว้เลย เป้าหมายมี 100% แต่การจะไปสู่เป้าหมายได้นั้น วิธีการต่างๆที่เราจะต้องไม่ล้มความตั้งใจอย่างที่ท่าน ดร.จอมพลให้ไว้ 4 อย่าง ซื่อสัตย์ คนไม่ซื่อสัตย์ใช้ไม่ได้ ซื่อสัตย์ขยันมุ่งมั่น นะคะ ซื่อสัตย์ขยันมุ่งมั่นอดทนเนี่ยต้องมี ถ้าไม่มีมันไปไม่ถึงหรอก สิ่งเหล่านี้คือแรงบันดาลใจ เราอย่าคิดว่าเราเป็นโรงเรียนเล็กๆ ครูคิดเสมอว่าจะทำอย่างไรให้ตรงนี้เนี่ย ไปได้เหมือนคนอื่นเขา โรงเรียนต่างประเทศไม่มีเด็กเยอะ 3,000 4,000 เขามี100 200 300 เท่านั้นแหละ แต่ตัวเราต้องมีแรงบันดาลใจก่อน ครูก็คิดไว้เสมอว่า วันหนึ่งเด็กที่ไม่ได้อบรม ครูจะพาไปอบรมให้หมด นะคะ จะพาไปอบรมให้หมด แล้วจะต้องทำให้กลุ่ม GTO เนี่ย หรือกลุ่มมูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยภูมิใจให้ได้นะคะ ภูมิใจได้ลืมกล่าวถึงท่านไพฑูรย์ไปนะ ซีกันจนลืมอ่ะ นะคะ ก็คือให้ทุกคนน่ะ มีแรงบันดาลใจก่อน รักตัวเองก่อน แล้วไปด้วยกัน อย่าไปหลงทาง ประเทศชาติจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันอยู่ที่เยาวชนเป็นที่เราสร้างออกไป เยาวชนออกไปยังไงแสดงว่าเราสร้างผิดไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราต้องกลับมาสร้างในสิ่งที่ถูกต้องนะผู้ที่รับผิดชอบการศึกษาจะต้องกลับมาดูวันนี้ขอบคุณสน.นะคะที่มาดูตรงนี้แล้วไปให้ถูกทางมาเห็นด้วยตาตัวเองไม่ได้ฟังแค่รายงานฟังรายงานทุกคนก็รายงานไปดีหมดแต่ถ้าเรามาสัมผัสด้วยตัวเราเองเราจะรู้ว่าสิ่งดีๆจริงๆนั่นคืออะไร คืออะไรแล้วความจริงใจที่เราได้เราจะเห็นว่าเด็กๆเขามีความอบอุ่นนะคะโรงเรียนนี้ไม่มี3นิ้ว4นิ้วเพราะอะไรเขาได้รับความอบอุ่นจากทุกคนเขามีความรู้สึกว่า เขาจะต้องพูดความจริงเขายอมรับความจริงที่จะให้กับคนที่จริงใจกับเขาวันสิ่งที่จะแก้ปัญหานี้ก็คือความรักและความจริงใจที่เราจะให้กับเด็กๆนะคะเพราะฉะนั้นครูสังเกตเมื่อกี้บางคนไม่กล้าลุกขึ้นมา เพราะอะไรเพราะเขายังไม่รู้ว่าจะจริงใจหรือไม่จริงใจแต่หลายคนก็ลุกขึ้นมาเพราะอะไรเขาสัมผัสมาแล้วว่าพี่ๆนั้นจริงใจแค่ไหน เพราะฉะนั้นใน 99 คนที่เป็นเด็กที่นี่นะคะ จะต้องได้รับสิ่งเหล่านี้ได้สิทธิ์ตรงนี้ซึ่งครูไปไหนครูจะคิดถึงพวกเราเสมอว่าเอ๊ะจะกลับมาทำอะไรแม้กระทั่งรถรับส่งนักเรียนเนี่ย เอ๊ะครูไปโรงพยาบาลกาญจนาครูเห็นว่าเฮ้ยเขามีรถที่ใช้โซลาร์เซลล์ครูกำลังคิดจะไปอุบลแล้วไปทำรถรับส่งนักเรียนโดยใช้รถโซลาร์เซลล์ไม่ใช้น้ำมัน โรงเรียนกุศลต้องเป็นโรงเรียนแนวแปลก นะคะแนวแปลกแปลกคือ เอาชีวิตเอาความรู้ที่เนี่ยไปใช้ได้จริงๆขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ไว้ใจโรงเรียน อยากให้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโรงเรียนกุศลนั้นไว้ใจได้ครู1ต่อเด็ก5คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นการดูแลตรงนี้ทั่วถึงนะคะครูบอกท่านผอ.เสมอว่าข้าวที่ทำเนี่ย ขอให้เด็กได้กินกินฟรีไปเลยมาซื้อแค่กับข้าวพอเราทำนาให้เด็กกินข้าวสมัยครูเป็นผอ.ที่นี่ครูสอนให้เด็กทำนา อย่าลืมรากเหง้า อย่าลืมสิ่งที่เป็นบรรพบุรุษเราสร้างไว้ให้ แล้ววันนี้ครูเชิญคุณกัญญาเจริญวัยมา เป็นคนดังมากของจันทบุรีเป็นผู้ครองของลูกศิษย์ครูลูกศิษย์ครูที่สตรีวิทย์3เนี่ยไปเรียนเรื่องไบโอเทคมา